นี้เขามี ญาติพี่น้องในอดีตมากมายก็จะหลั่งไหลเข้ามานี่ยังอยู่ไอตอนข้างหน้าอีกไม่ช้าไม่ไกล ที่ว่าจะไอที่จะนั่งไม่มีคงจะยืนกันอยู่เบียดเสียดเนี่ย มันจะเกิดเหตุเกิดการสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นวิกฤตหายใจไม่ออกกันนอนนอนมาเดี๋ยวหลับตายไปก็มีอะไรก็มีเช่นแบบพาปลาผักมันตายกันเป็นเบื่อไปอย่างเงี้ย จะต้องเกิดขึ้นสักคราวหนึ่งแน่ๆไม่ช้าแบบไอ้แก๊สพิษแก๊สอะไรมันห้อมล้อมเข้ามาทางชายแดนชายอะไรฝนฟ้าตกลงมาเป็นน้ำเป็นพิษ สิ่งเหล่านี้ จะเป็นผลทำนายที่ท่านได้ทายทักไว้จะต้องหนีเข้ามาสู่เกตุมวดีที่จะนั่งจะไม่มียืนอยู่ <laughs> เบียดเสียด อันนี้ก็เป็นเรื่องทำลายฝันอกสั่นฝันหายก็อย่าพูดมากมายเลยเพราะไม่ช้าบางทีก็เห็นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในที่นี้เราให้มีสัตว์มีส่วนทำอะไรเป็นบุญญาธิการบารมีไว้หรือที่จะเคยไปเช่นการประพฤติปฏิบัติธรรมสำคัญที่สุด อุตส่าห์อยู่ที่ไหนอย่าได้ละได้วาง มีคนมาถามว่าจะปฏิบัติธรรมยังไงมันจะได้เร็วๆก็บอกอย่าไปเร่งให้มันเร็วเลย ทำเสมอเสมอ ทำทุกวันอะมากน้อยไม่ต้องไปตั้งกำหนดกฎเกณฑ์มันละมันจะตั้งนาฬิกาเท่านั้นจะต้องนั่งเท่านี้นาทีเท่านี้ชั่วโมงไม่ต้อง ขอให้ได้ทำทุกวัน ไหว้พระสวดมนต์นั่งปฏิบัติกรรมฐานให้ทุกวัน นี่ละเร็วเอง เพราะการทำจิตน่ะจะไปเร่งก็ไม่ได้จะไปคลายก็ไม่ได้ จะต้องทำเสมอเสมอเป็นมัชฌิมาปฏิปทา จิตใจของเราจะลุล่วงเข้าสู่ธรรมะได้เอง อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นอย่าไปเร่ง วางใจเวลานั่งเราก็วางใจให้เป็นกลางอย่าไปหยิบยกอะไรขึ้นมาในจิตใจมันผุดโผล่อะไรขึ้นมาความจำในอดีต ความกลัวในข้างหน้าหรือวุ่นวายใจสิ่งหนึ่งสิ่งใดปล่อยวางขณะนี้เราจะถวายปฏิปฏิบูชาแก่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เราจะประพฤติปฏิบัติที่ตรงจิตของเราเท่านั้นเราจะไปคิดไปนึกสิ่งหนึ่งสิ่งใดอะไรไม่ได้ทำไม่ได้เท่านั้น เอาไว้เดี๋ยวก่อนผัดผ่อนกันไว้ก่อน เราจะทำหนทางของเราไปข้างหน้าเราจะบำเพ็ญธรรมของเราให้สูงส่งยิ่งขึ้นไป นี่ต่อมานี่เรามาสร้างองค์พระธาตุบูรณะพระธาตุขึ้นเนี่ย เราก็วางไว้เป็นหลักเกณฑ์ของธรรมะเหมือนกัน ว่าตามที่ท่านตามที่ท่านทำนายไว้นั่น กว่าจะถึงศาสนาพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยองค์พระธาตุเนี่ยจะมีผู้มีบุญหนักสักใหญ่ มาร่วมกัน สร้างกุศลบารมีไปพอกไปคือคือทำหุ้มไปหุ้มไปถึงแปดสิบชั้น แปดสิบชั้นน่ะฐานล่างน่ะยันกำแพงนอกพอดี ตรงที่นี่แปดสิบชั้นออกไปฐานล่างยันกำแพงนอก นี่ก็ หนึ่งสองสามนี่ชั้นที่สี่เนี่ยองค์เนี้ยที่เราจะทำเนี่ยชั้นที่สี่ องค์แรกนะไม่มีเป็นซากปรักหักพัง เพราะเมื่อชาวอินเดียขนข้าวของมาสู่นครปฐม ก็มาจอดเรือที่นี่ชาวเรือก็มีองค์พระธาตุมาบรรจุที่นี่กราบไหว้บูชากัน ในครั้งต่อมานั่น สุโขทัยแตกพิษณุโลกแตกก็หนีล่นลงมาสู่ที่นี้เจอสัญลักษณ์ คือพระธาตุเปล่งรัศมีให้เห็นก็เข้ามามีความสุขกันอยู่ตรงนี้ ก็เป็นคราวหนึ่งคนก็อธิษฐานบวชกันมากมายครั้งนั้นเราเรียกว่าฤาษีฤาษีบวชกันเองสมาทานศีลแปดศีลห้า เอาคราวที่สองพออยุธยาแตกก็หนีล่นกันมาอยู่ที่นี่อีก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เนี่ยจึงมีอะไรอะไรอีกหลายๆอย่างที่เราศึกษาไม่จบ อ่าต่อมาเมื่อเปลี่ยนการปกครอง เอ่อจากกรุงจากสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นประชาธิปไตยอะไรเขาว่าเดี๋ยวนี้ ห้าสิบปีห้าสิบเอ็ดปีย่างกันมา เอ่อเขาว่ากบฏวรเดชให้คนเก่าๆเล่าให้ฟังมันพูดผีปีศาจมันร้องโอดครวญทั่วกรุงเทพวิ่งหนีเข้าป่ากันหนีพวกเจ้าพวกอะไรเขาจะทำลายวงพงเผ่าหนีกระเจิดกระเจิงไปแอบอยู่ที่นี้ก็มามีผู้หนี มาอยู่ในที่นี้ก็เลยตั้งองค์ องค์พระธาตุองค์ในเนี่ยองค์ชั้นที่สามเนี่ยขึ้น ในในพศเจ็ดห้าต่อเจ็ดหกนั่นน่ะ เขาเรียกว่ากบฏวรเดชบ้านเมืองก็เกิดกริยกพูดผีปีศาจฝ่ายเจ้าฝ่ายประชาชนฝ่ายราษฎรพวกเปรตอสุรกายมันก็กระพือขึ้นมา ทำให้อกสั่นขวัญหายคนดีก็หลีกเล่นหนีเข้าป่า ก็ตั้งองค์นี้ขึ้นมาองค์ที่เรากราบไหว้บูชา แต่บางคราวบางบางเหตุบางการก็เปล่งรัศมีให้เราเนี่ยเห็นด้วยตาเนื้อทีเดียว นี่เป็นความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธศาสนาซึ่งมีส่วนใดๆหลายๆประการ แล้วก็พวกเรือฤาษีชีไพรซึ่งอธิษฐานบวช ในสมัยสุโขทัยแตกพิษณุโลกแตกอยุธยาแตก ก็เข้ามาบำเพ็ญธรรมอยู่ที่นี่รอบๆนี้จึงมีเป็นเนินเป็นโคกเป็นไรซึ่งครอบครัวหนีมาอยู่ด้วยพวกผู้ชายก็บวชเข้าไปอยู่ในที่นี้ พวกครอบครัวก็อยู่เป็นเนินเป็นโคกหาทรัพย์สินอะไรกินอยู่กันถากไร่ไถนาทรัพย์สินเงินทองต่างๆก็หมกฝังดินเอาไว้ มากมายกายกอง แล้วยังมีเนินอีกเนินหนึ่งข้างในที่พระท่านอยู่เรียกว่าโคกเกต โคกเกตนั่นก่อนที่ กระทรวงพัฒนาการเขาจะมาตั้งเนี่ยยังเป็นที่สงวนอยู่ เกือบพันไร่แต่นี้ประชาชนลุกล้นเข้าไปก็เหลือเป็นเกาะกลางนิดหนึ่ง ในที่ที่เป็นอาณาเขตที่ได้บำเพ็ญธรรมกันมาสมัยก่อนนี่มีดินกำอยู่มากมาย แปดร้อยเล่มเกวียนอยู่ในดินแต่ดินเนี่ยเป็นดินที่ท่านอธิษฐานทำไว้ว่า ต่อไปในภายภาคหน้า จะมีญาติของท่านมาได้รับความทุกข์ยากลำบากต่างๆนานาก็จะได้อาศัยดินศักดิ์สิทธิ์เนี่ยช่วยฝนช่วยทาใช้ได้สารพัดร้อยแปด แล้วก็เก็บไว้ต้องให้ดีที่สูง แล้วก็บ่อยาน้ำซึ่งเป็นน้ำอีกแม่ธาตุสี่นี่บ่อกาน้ำบ่อ ลิงลมบ่อช้างสารบ่อราชสีห์ เราคนที่มีศีลมีธรรมอธิษฐานแก้โรคเวรโรคกรรมได้ นี่ปัจจุบันนี้เราสร้างองค์พระธาตุเกตุมดีก็ยังสงวนไว้ พอเสร็จแล้วเราก็จะบูรณะบ่อยานี้ยังคงเอาไว้อยู่ ยังใช้กันตลอดไป เพราะนั้นบ่อยานี่จึงมีรสต่างๆมีรสหวานแล้วก็ไม่ค่อยดีถ้ารสขมแล้วก็กลางหน่อยถ้ารสเค็มแล้วก็ดี กินไปกินไปพอโรคภัยหมดก็รสเป็นน้ำท่าก็กินไม่ได้สามบ่อเนี่ย ใช้กิน อีกบ่อหนึ่งอยู่ข้างนอกนั้นเรียกว่าบ่อกาน้ำมันใช้อาบ จะช่วยทางร่างกายภายนอกภายใน ธาตุลมก็บ่อลิงลมก็ธาตุลมบ่อช้างสารก็ธาตุดินบ่อราชสีห์ก็ธาตุไฟ บ่อกาน้ำก็ธาตุน้ำทั้งสี่ธาตุเนี่ยจะต้องสมบูรณ์สมดุลกันอยู่ในตัวเราถ้าธาตุหนึ่งธาตุใดบกพร่องไปเราก็ไม่สบาย แล้วก็บรรดุลธาตุนี้ไว้เรามีคุณศีลคุณธรรมรองรับอยู่ในใจมันก็พลันหายไปโดยเร็ว โรคดึกดำบรรพ์โรครักษาที่ไหนไม่หายโรคเวรโรคกรรมเงินมาอธิษฐานแต่ก่อนจะทำก็ควรจะมีศีลมีธรรมอย่างพวกเรานี่ซะก่อน เป็นเครื่องรับเพราะท่านอธิษฐานว่าจะช่วยพวกนี้ให้คนพาลคน ไม่รู้เรื่องรู้ราวคนนั้นบางทีช่วยขึ้นมาแล้วก็ยังมีคติสองในช่วยไปเพื่อจะไปทำลายความสุขของผู้อื่นเป็นโจรเป็นขโมยเป็นอะไรไปอันนั้นก็ อธิษฐานไม่ขึ้นหรืออธิษฐานไม่เกิดประโยชน์กับคนพวกนั้นเรียกว่าคนพาล ท่านจะเอาไว้ช่วยกับคนที่อยู่ในศีลในธรรมของท่านเท่านั้นหรือในหมู่วงญาติของท่านเท่านั้น นี่เป็นคติของที่นี้ นี้ต่อไปนี่เราบูรณะองค์นี้ขึ้นองค์พระธาตุองค์นี้ขึ้นที่เรานั่งอยู่แล้วเนี่ยอาศัยได้นั่งแล้วเนี่ย ทำตั้งแต่มาพื้นดินเรื่อยมาได้ลงเสาเข็มถึงยี่สิบสี่เมตรสิบกว่าวาตอกเข็มแน่นหนา ล้วนแล้วแต่ผู้ที่ร่วมศรัทธาทั้งนั้นจะเป็นผู้ออกแบบก็ตามผู้คำนวณก็ตาม เขาเรียกว่าสถาปนิกหรือวิศวกรก็ตามออกแบบถวายบูชาองค์พระธาตุ แล้วยิ่งกว่านั้นจะมีหัวหน้าช่างซึ่งเป็นคนพื้นนี้แต่เล็กแต่น้อยมาก็รู้อุปการะกิจความอัศจรรย์ขององค์พระธาตุมาเป็นหัวหน้าช่างทำถวาย แรงงานเหมือนกัน แล้วญาติโยมทั้งหลายที่มากราบไหว้บูชาพระธาตุนี่เวลาถึงเทปูนเทอะไรก็มากันด้วยความศรัทธาล้นเหลือมาแย่งกันเลย ยืนปักหลักไม่ยอมไปไหนแย่งกันทำบุญในที่นี้เป็นอย่างนั้น แย่งกันเทปูนบางทีอยู่บ้านอยู่เรือนสบายมาเทปูนที่นี่หนักบอกไม่เหนื่อย บางทีเมื่อยเดินหลังแอนมาใช่ถึงเทปูนเอาเขาได้เหมือนกัน อะไรแต่อะไรเกิดขึ้นด้วยกุศลศรัทธานี่แหละเหมาะสม กลับเป็นที่ที่กราบไหว้บูชาใครมากราบมาไหว้ก็สิ่งที่เกิดขึ้นด้วยแรงศรัทธา เพราะว่าเราก็เคยพึ่งพาอาศัยสารทุกข์สุขดิบอะไรแล้วก็มาไหว้บูชาองค์พระธาตุ แต่ว่าถึงคราวที่ท่านจะบูรณะขึ้นมาเราก็มาถวายแรงงานบูชาเท่าที่เราจะทำได้ อย่างน้อยเราก็มีวัตถุปัจจัยหรือมีเรี่ยวมีแรงมีอะไรก็ทำกันได้ตามสารพัดที่เราจะคิด มีนิดมีหน่อยมีมากมีมายภายในภายนอกได้ทั้งนั้น แล้วก็เป็นโอกาสของเราที่จะทำแล้วการก่อสร้างของเราไม่เคยหยุดทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ก็จะหยุดสักคราวหนึ่งก็วันเดือนหน้าวันที่สิบหกจะให้พระสงฆ์คณะปฏิสังขรณ์ไปอินเดียทำพิธี อย่างที่ได้บอกแล้วเมื่อคืนวาน นี่ก็เอา ตู้มาตั้งไว้แล้วใครอยากจะส่งเสริมให้ท่านเดินทางไปโดยสะดวกสบายเพื่อจะได้นำเอาสิริมงคลที่ประสูติตรัสรู้นิพพาน และเทพยดาอารักษ์ซึ่งปกปักรักษามาช้านานก็อัญเชิญมาสู่ที่นี้ แล้วเราจะตั้งพิธีรับตั้งแต่วันเดินทางพอรู้ทางนู้นให้เลิกเป็นวัน อัญเชิญเราก็ตั้งพิธีรับสี่ทิศขึ้นที่นี่โดยมีบัณฑิตมาสับเปลี่ยนกันกระทำพิธีบวงสรวงบูชารับ เทพยดาอารักษ์ที่ท่านกตัญญูกตเวทิตาคุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือจะเฝ้าอยู่ด้วยความเคารพหวังบุญหวังกุศลก็อัญเชิญมานี่ให้หมด เพราะที่นี่เราทุกๆวันพระเนี่ยเราจะถวายสังฆทาน หากว่าท่านเหล่านั้นสมควรที่จะไปเกิดได้โดยบุญญาธิการเราส่งเสริมก็จะไปเกิดตามภูมิตามชั้นของท่าน เราก็จะส่งด้วยสังฆทานนี่ทำมาช้านานนะที่นี่ตั้งแต่เป็นที่นี่มาฉันเข้ามาอยู่นี่ก็ยี่สิบกว่าปีทุกวันพระไม่ขาด ทำเป็นสังฆทานส่วนรวมบางทีชาวบ้าน หรือหมอดูหมออะไรเขาทักทายว่าคนนี้ต้องทำสังฆทาน จะอยู่ที่บ้านอยู่ในฐานะจะทำมันก็ไม่ได้คนเดียวลำบากพระต้องถึงห้าองค์ หรือว่าอะไรลำบากด้วยประการทั้งปวงบางทีไปนิมนต์พระก็ไม่ค่อยจะถูกจะต้องเพราะสังฆทานนี่จะต้องนิมนต์เป็นกลางๆจะเฉพาะเจาะจงเป็นบุคลิสถานไม่ได้ไม่เป็นสังฆทาน การกล่าวคำถวายการทำจิตทำใจก็ไม่ค่อยเข้าใจบางทีเขาก็มาถวายกันที่นี่ ก็มีนี่ตามคติของส่วนรวมแต่ที่วัดเนี่ยตั้งไว้ ไม่ขาดกลางคืนก็สวด พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณทุกวันพระวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำ ก็ช่วยอัญเชิญเทพยดาให้ กำลัง ให้ท่าน ได้ปลื้มปีติใจเป็นอาหารของเทวดาเทวดาเนี่ยเขาอยู่ได้ด้วยบุญ เป็นอาหารมโนสัญเจตนาหารอาหารที่เกิดทางจิตทางใจใครทำบุญสุนทานสวดมนต์ไหว้พระกันที่ไหนก็ไป ปลื้มอกปลื้มใจนะเป็นอาหารของเทวดา เราก็ส่งเสริมให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นสัมปยุตยึดเยื้อกันอยู่ตามฐานะตามภูมิที่เราอยู่ในมนุษย์ พอจะกระทำเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ปรีเปรมเกษมสารกันไปได้ เพราะเทวดาเนี่ยเขามาทำบุญด้วยวัตถุอย่างเราไม่ได้ เขาก็ต้องลอยลอยมีหน้าที่เฝ้าปงนิบัติสถูปเจดีย์โบสถ์วิหารวัดวารามทั่วไป นั่นละเป็นบุญของพวกเทวดาจะยืนยงคงอยู่ได้อายุยืน เราก็มีโอกาสช่วยส่งเสริมเทพยดาทั้งหลายเหล่านั้น ผู้พิทักษ์รักษาพระศาสนาให้ยืนยงคงอยู่มาในปัจจุบัน อะไรเหล่านี้ก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน เมื่อเราล่วงลับดับขันไปแล้วก็คงมีมนุษย์ในโลกนี้ทำบุญทำกุศลเผื่อแผ่เราไปไปอยู่เทพยดาชั้นไหนเราก็รับอนุโมทนา ก็เป็นกุศลต่อเนื่องกัน บางทีญาติลูกหลานเราลืมไปบางทีมันก็เพลิดเพลินในทรัพย์สมบัติบางทีมันก็ไม่เอาเรื่องเอาราวจะทำบุญสุนทานให้เราก็ไม่ได้ก็อาศัยญาติสัมมาปฏิบัติผู้ประพฤติปฏิบัติในคุณศีลคุณธรรมอย่างที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ เทพธิดาทั้งหลายที่ปกปักรักษาสถูปสถานที่เกิดตรัสรู้นิพพาน ของพระพุทธเจ้ามาช้านานเราก็จะส่งเสริม ให้ท่าน ได้ไปผุดไปเกิดในฐานะในภูมิที่ควรแต่ละท่านแต่ละท่านไปด้วยอำนาจสังฆทานที่เราจะทำต่อไป แล้วเจ็ดปีการอยู่ปริวาสเนี่ยจะทำมหาสังฆทานยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่ง พระภิกษุต้องไม่ต่ำกว่าห้าร้อยและจัดสังฆทานทำอย่างนี้มา สองสามสามครั้ง สามครั้งแล้ว เจ็ดปีพออยู่ปริวาสไปเจ็ดปี ก็ทำครั้งหนึ่งเจ็ดปีก็ทำครั้งหนึ่งในที่นี้ ทำมหาสังฆทานยิ่งใหญ่ทีเดียวถวายทั้งถ้วยทั้งชามหมดภาชนะทุกประการ ถวายพระท่านไปหมด คราวหนึ่งพระไม่ต่ำกว่าห้าร้อยห้าร้อย เจ็ดปีครั้งเจ็ดปีครั้งนี่ก็เข้ามาปีเท่าไหร่แล้วใครจำได้มันดิ ปีที่สี่ที่ห้าแล้ว
นี่ก็ ที่สี่นี่
ปีนี้นะ ปีนี้ปีที่สี่นะ ปีที่สี่อีกสามปีข้างหน้า อีกสามปีข้างหน้าเราก็จะทำมหาสังฆทานเป็นครั้งที่สี่ เราเรียกว่าสังคายนายกสังคายนาขึ้น มีพระมาเทศสังคายนาร้อยกรองพระธรรมวินัย ตามเรียนแบบของปฐมสังคายนา เมื่อคราวมหาพระมหากัสสปะธรรม เมื่อพุทธองค์ทรงดับเสด็จดับขันธ์นั้นเป็นครั้งแรกเนี่ยเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ได้ทั้งสามปิฎกทีเดียว ได้ทั้งทานบารมีศีลบารมี แล้วก็ภาวนามยบารมีเราก็ทำทั้งสามอย่างให้สอดคล้องกันไปเลยทีเดียวคราวหนึ่งคราวหนึ่ง นี่เป็นเหตุผลที่เราจะได้กระทำกันในช่วงระยะเวลาข้างหน้านี้ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายใครจะส่งเสริมให้พระคณะพระสงฆ์คณะปฏิสังขรณ์ เป็นธุระ ไปนำเอาสิ่งที่จำเป็นมาก็ช่วยส่งเสริมท่านเดินทางไป มีมากมีน้อยอะไรก็มาใส่ตู้เนี่ย คนละเฟืองคนละสลึงคนละอะไรก็แล้วแต่ยกจิตขึ้นสู่ศรัทธาเราจะให้ความสะดวก ก็คณะสงฆ์ของเราไป แล้วก็เคยแนะนำไว้ว่าให้เอาเอาผมของเราเนี่ยถอนรากถอนโคนนี่นะบูชาตั้งอธิษฐาน ให้โรคภัยไข้เจ็บของเราให้หมดไปเคราะห์หามยามร้ายของเราให้สิ้นไป ก็จะฝากพระท่านไปบูชา สังเวชนียสถานทั้งสี่แห่งในอินเดียด้วย ก็เอามีอีกตู้หนึ่งให้เขาเขียนไว้ว่าตู้ใส่ผมไปบูชานมัสการส่วนสูงในร่างกายของตัวเราแล้วก็เลียนแบบตามที่ท่านผู้รู้ทั้งหลายได้ทำมาเช่นชตินสามพี่น้องมีบริวาร คนละพันพี่ องค์เล็กมีหนึ่งพันองค์พี่องค์กลางมีสองพันองค์ใหญ่มีสี่พัน เวลาเคารพพระพุทธเจ้าแล้วลอยศีรษะ ลอยศีรษะถอดชฎาพร้อมทั้งผมลอยไปในน้ำคงคาเต็มภาคฝั่ง บริวาร ทั้งหมดตั้ง เจ็ดสี่เจ็ดพัน ลอยกันลอยเรียกว่าล้างลัทธิเดิมไม่เอาแล้วกลับเปลี่ยนศาสนามาเคารพพระพุทธเจ้า อีกในหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสรู้ขึ้นมาระหว่างเดินทางก็พบพ่อค้าพาณิชย์สองคนขับรถไป ก็เห็นอัศจรรย์ในมหาบุริสลักษณะของท่านก็ถาม ด้วยความเลื่อมใสก้มลงกราบ ก่อนจะจากกันก็ขอที่ระลึกว่ามีอะไรไปขอ เคารพกราบไหว้บูชาพระพุทธเจ้าก็เสยในพระเกศาติดมือไปคือผม ให้ พันลิกพ่อพ่อค้าสองคน แต่พุทธพันลิกะ เอาไปบูชาพ่อค้าสองคนนั่นก็เดินทางไปค้าขายถึงเมืองพม่า ก็ไปอวดกับชาวเมืองทั้งหลายว่าได้ เส้นผมของบรมศาสดามาปัจจุบันนี้ก็ตั้งเป็นเจดีย์เหมือนกัน เขาเรียกว่าเจดีย์ชเวดากองสวยงามมาก อีกแห่งหนึ่ง ฉะนั้นเมื่อเวลาเราถึงโอกาสถึงเวลาก็แนะนำกันว่าทำในส่วนที่ควรทำคือท่านผู้รู้แม้แต่พระพุทธเจ้าก็เคยทำมาแล้ว เราก็ถือโอกาสเนี่ยทำไป แล้วก็ไม่ไกลไม่ไกลไม่ช้าแล้ววันที่สิบหกข้างหน้า ก็จะเดินทางในขณะนั้นเราจะหยุดการสร้างองค์พระธาตุสักสิบเอ็ดวัน เพื่อจะให้คณะสงฆ์ปฏิสังขรณ์เนี่ยเดินทางไปทำธุรกิจ อัญเชิญแม่ธาตุธรณีที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าตรงไหน ที่ประสูติตรงไหนที่นิพพานตรงไหนต้องไปตั้งเครื่องสังเวยอ่านองค์การต้องโอ้ยเชิญเทพธิดาอารักษ์ขออนุญาตเข้ามา ไม่ใช่ไปแคะแคะเอามาอย่างนั้นไม่ได้ มันไม่ใช่ เขาไม่ให้ด้วยผู้ปกปักรักษาเขาก็ไม่ให้แล้วก็ไม่ใช่ที่ จะต้องเรียกร้องมิ่งขวัญแม่ธรณีกับแม่ธรณีตรงนั้นมา และเราก็เชิญเทพยุดาอารักษ์มาสถิตในที่นี้นี่ตามคติและในของเราที่เราจะต้องทำกันไป การข้างหน้าอีกไม่ช้านี้แล้ว ส่วนองค์พระธาตุที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยเราจะลงเข็มลงมา ลงไปในโคลนลึกต้องขุดลงไปอีกหนึ่งเมตรเวลาสร้างนะตัวดำมาลอกมาแลก โอ้ยทั้งพระทั้งเณรดินพอเข้าขึ้นหัวขึ้นหูดูไม่ได้ เราเรียกสิ่งเหล่านั้นว่าภูมิปุถุชน ก็เหมือนบุคคลทั้งหลายในโลกนี้คละเคล้ากันไปคนดีบ้างคนเลวบ้างคนบาปบ้างคนบุญบ้าง มันล่อกันวุ่นวายไปหมดนั่นนี่เราปุถุชน พอก่อพ้นจากผืนดินขึ้นมาแล้ว เทคานข้างบนแล้วนี่เรียกว่ากัลยาณชนบุคคลพอที่จะรับศีลรับธรรมได้บ้าง พอที่จะฟังธรรมะได้บ้างพอที่จะใฝ่ความดีได้บ้างแต่ก็ยังไม่แน่ พอพ้นขึ้นมาอีกหน่อยพอตั้งเสารับองค์พระธาตุเนี่ยเราเรียกว่า ดำเนินในโสดามรรค มรรคนะยังเป็นทางเดินอยู่พร้อมจากนั้นเราก็ตั้งองค์มรรคแปดขึ้นมาจากรากดินที่ว่าแปดต้นข้างในจะต้องยาวเข้าไปถึงยอดนู้น ว่า เอ่อเป็นมรรคแปดประการเพราะเมื่อเดินในหนทางแห่งกัลยาณจิตขึ้นสู่โสดามรรคแล้วจะต้องมีมรรคแปดประการ มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นเราเคยสอบกันไปแล้วครั้งหนึ่ง ว่า มรรคแปดมีอะไรบ้าง ที่เคยสอบกันมาทุกวันพระทุกวันพระนี่ก็ให้รางวัลถ้าใครสอบได้ให้พระเมตตามหานิยมไป หรือใครอยากจะสอบได้ตอนนี้ก็เอาได้ ว่าใครที่สอบแล้วไม่ได้นะแต่เวลาไม่มีอย่าสอบเลย <laughs> ก็ตอนนี้เราเทขึ้นมาเทขึ้นมาถึงเสารับพระธาตุเป็นโสดามรรค พอขึ้นถึงชั้นบนนี่เทคานหมดแล้วพอเทพื้นขึ้นไปเป็นพระโสดาผล เราก็จะสอบอีกครั้งว่าผู้ที่ได้ภูมิพระโสดาผลเนี่ย มีอะไรเป็นคุณธรรม อาจจะบอกในที่นี้ซะเลยก็เฉลยข้อสอบเหมือนกัน จำให้ดีนะ ผู้ที่มีเป็นพระโสดาบันในทางปฏิบัติสมาธิกรรมฐานจะต้องพ้นสังโยชน์ทั้งสามขาดเป็นสมุจเฉทประหาร มีอยู่สามข้อด้วยกันเท่านั้นน้อยกว่ามรรคแปดอีก มีสักกายทิฏฐิไม่ถือเนื้อถือตัวถือชาติถือตระกูลถือเราถือเขา มีวิจิกิจฉาไม่เคลือบแคลงสงสัยในคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ มีจิตใจเป็นคติแน่วแน่มั่นคง ว่าพระพุทธเจ้าผู้เลิศประเสริฐองค์เดียวในโลกนี้ พระธรรมเหมือนแสงสว่างสั่งสอนเราให้รู้จักคุณจากโทษจากประโยชน์รู้จักบิดามารดาผู้มีพระคุณแค่นั้นแค่นี้ คือพระธรรมคำสั่งสอนจนกระทั่ง ให้สติปัญญาเรา ไม่ให้เป็นผู้ที่หลงงมงายในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร ก็ด้วยอำนาจพระธรรม ขับต้อนหรือดึงเหนี่ยวรั้งส่งแสงสว่างให้คนไปถึงมรรคผลนิพพานได้ วิจิกิจฉาศีลพจน์ปรามาสไม่ไปหาขอบเขตบุญนอกศาสนา ขาดว่าถ้าบุญเนี่ยมีธรรมในทั่วไปการบำเพ็ญกิจมีธรรมในทั่วไป เหมือนฤาษีชีไพรยืนขาเดียวตลอดวันตลอดเดือน เหมือนฤาษีชีไพรกำมือเล็บทะลุข้างหลังเหมือนนั่งหนวดยาวนกกระจาบมาทำรังได้คือบำเพ็ญตนให้เป็น ทรมานกายไม่มีประโยชน์ในการรู้มรรครู้ผลเลยบางคนก็ทำทุกกิริยาอดข้าวอดปลาตัวจะตายไป หรือบางคนก็กระทำอย่างนั้นอย่างนี้เอาเข็มเอาเอาหนามอะไรมาทิ่มแทงในตัวเอง เพื่อให้จิตใจนี่แข็งกร้าว ว่าเป็นตบะเดชะ สิ่งเหล่านี้ลัทธิเหล่านี้ก็ถือว่ากิเลสของคนเราเนี่ยเกิดจากร่างกาย บางบางคนเป็นพระ มีศาสนาเชน เอาไอ้ไอ้ของลับองคชาตมาถ่วงด้วยหินด้วยอิฐทรมานให้มันเปรี้ยให้มันเพลียให้มันอะไรว่ามันไม่มีพิษสงไม่เกิดกามารมณ์ อันนี้ก็เป็นการเข้าใจผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาก็ล้างสิ่งเหล่านี้สลงเนี่ยแหละศีลพจน์ปรามาส ศีลพจน์ปรามาสเดี๋ยวนี้ในอินเดียก็มีอยู่ เนี่ยคณะพระสงฆ์ปฏิสังขรณ์ไปฉันจะให้เอากล้องวิดีโอไปด้วย ไปถ่ายเอามาพวกนี้ลัทธิต่างๆเหล่านี้ในอินเดียยังมั่นคงนักหนา หรือฟื้นไม่ขึ้นหรอกประเทศเขาจึงเป็นคนอย่างนั้นมีแต่ขอทานเต็ม